สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกสั้นสวยๆเกรดพรีเมียมมาแบ่งปันนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังนะครับผมสีดำแกะลายนะมีกระดุมตัวล็อกให้หนึ่งตัวนะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับผม ปอกหนังหนาๆเลยนะครับ ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับหนาจัดๆไม่มีทะลุซองแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม เล่มนี้สวยนะครับ แบรนด์ Shooter นะครับผมเล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดหก นิ้วนะครับผมเกือบเกือบสิบนิ้วใบมีดทรงสวยนะใบยาวห้านิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับแข็งแรงทนสนิมนะครับผม ทรงสวยมากนะครับความยาวใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วนะครับกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้ว สันหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับผมปลาย slope นะครับเล่มนี้น้ำหนักเบานะครับประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับผม สองจุดเจ็ด ขีดนะครับไม่ถึงสามขีดนะครับผมพกพาง่ายนะครับ กาดเป็นเลสนะครับผมแบบสวมนะครับด้ามจับไม้แท้นะครับยึดหมุดสองตัวไม้สีดำนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้ามจับเซาะร่องนิ้วนะครับเป็นสันเว้าสวยงามมีมิตินะครับ งานดีเนียนกริบนะครับสันท้ายมีรูคล้องเชือก แถมเชือกหนังวัวแท้พาราคอตเลสรูปกระโหลกให้ด้วยนะครับผมสวยจัดๆแบบนี้เลยนะครับ เฟี้ยวจริงนะครับผมรุ่นนี้ ชื่อรุ่นว่า Shooter นะครับผมเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับมีกระบังมือปลอดภัยแข็งแรงนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม รับประกันให้นะครับถ้าไม่คมคืนเงินให้สิบเท่าเลยนะครับผม เนี่ยปาดยาวเลยครับผม สวยคมกริบตรงปกสวยตรงปกคมกริบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ไว้พี่ๆท่านไหนถ้าไม่เชื่อใจไม่ต้องสั่งนะครับถ้าสั่งของไปเก็บเงินปลายทางแล้วพอเขาไม่ให้แกะไม่รับของไม่ต้องสั่งนะครับผมเสียค่าส่งฟรีนะครับผมปกติผมก็ได้กำไรน้อยอยู่แล้วนะครับผมยังต้องมาขาดทุนอีกกับคนที่ สั่งของแต่ไม่เชื่อใจผมก็ไม่เข้าใจว่าจะมาสั่งทำไมผมแมนมีดเดินป่านะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ สวยตรงปกคมกริบแน่นอนนะครับ ผมค้าขายสุจริตนะครับถ้าไม่ตรงปกนี่คืนเงินให้สิบเท่าเลยนะครับผม เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับห้าร้อยบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจสั่งซื้อ add ไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะมีแอดนำหน้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับแมนมีดเดินป่านะครับผมถ้าไม่เล่นไลน์โทรมาสั่งซื้อได้เลยครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับรับประกันสวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับ ถ้าท่านลูกค้าใหม่สั่งรบกวนเชื่อใจกันนะครับผมผมลงคลิปมาหกร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ ถ้าไม่เฟี้ยวจริงอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้ไม่มีคนดูผมหรอกครับเขาก็ด่าคอมเมนต์ด่าผมนะครับผม สวยตรงปกแน่นอนครับรับประกันให้ทุกเล่มครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับแถมเชือกพาราคอตให้ทุกเล่มนะครับผมเลสรูปกระโหลกนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ